อาไงชอ หรือตึงเช้าเช้านะขยังขยังอย่างเงี้ย โตขึ้นหรือจะไล่จะเลิงจะเลิงนะ
ครับมา
วันนี้ข้าจะได้ใส่บาตรหลวงน้าด้วยน้อง
แล้วจะมีข้าวกินตอนเที่ยงเหรอวะ
ไม่เป็นไรหรอกอดแค่มื้อเดียวเอง
ชื่อหรือเป็นภาษาจริงอ่ะงายชอ แปลว่าพูดถึงฝั่งกองงา
ผมเปลี่ยนชื่อเป็นภาษาไทยดีไหม
แล้วเลือจะเปลี่ยนเป็นชื่ออะไรวะ
ชื่อกฤษดาดีไหมเจก
และนามสกุลเลอ
นามสกุลจากเจมนดีไหม
ทำไมยังไม่ให้ผมเรียนหนังสือสักทีล่ะ
มาว่านะหรือออกมาช่วยมาทำงานดีกว่านะ นะ
แต่ผมอยากเรียนจริงๆนะครับมา
ครับ ยังบอยไหมครับ
บ้างเราอ่ะมันไม่มีเงินนะ
อาเปียกเนี่ยอีคงไม่ได้ใส่ชุดนี้รองเท้าคู่นี้ไปจนถึงป สี่ หรอกอีคงจะใส่ไปถึงเรียนจบด็อกเตอร์เลยใช่ไหมอารักต้า
ไม่ช่วยค่าส่งกัญชาดีกว่าขายไอติมอ่ะมันจะได้สักกี่สลึงวะ
ลูกอ้วนมึงไปทำอะไรไม่ดีหรือเปล่าคะครูคะ
ดูไอ้นี่กันให้ดีนะนี่ช่วยหนูด้วยอะไรล่ะดูให้ดีไม่ทำงานให้เขาแล้วเป็นยังไงมึงอยากโดนกันไหม
ยังไงเนี่ยมึงก็เอาน้องสาวมาทำงานที่ช่องกูนะ
ให้ลึกเก็บเงินก้อนนี้ไว้เรียนให้จบ หรือไปถอนเงินมา แล้วลึกจะเอาเงินที่ไหนเรียนต่อ
ตัดชื่อเราออกจากทำเนียบไปเลยแล้วกันยังไงเราก็ไม่มีตังค์จ่ายเธอ ตั้งแต่วันนี้นะพวกเราทุกคนนะต้องมีภาระที่มากขึ้นกันนะ
แล้วถ้าผมเก็บเงินได้เยอะๆนะผมจะไปซื้อรถคันใหญ่ๆพาน้องกับหมาไปเที่ยวให้ทั่วกรุงเทพเลยแล้วจะซื้อบ้านหลังใหญ่ๆมีสนามหญ้าอยู่หน้าบ้านด้วยนะม้า
พรุ่งนี้ เราจะดีขึ้น เราจะดีขึ้นทุกวัน พรุ่งนี้ เราจะดีขึ้น เราจะดีขึ้นทุกวัน พรุ่งนี้ เราจะดีขึ้น เราจะดีขึ้นทุกวัน พรุ่งนี้ เราจะดีขึ้น เราจะดีขึ้นทุกวัน
พร้อมไหม ที่จะสู้ ไปแบบนับหนึ่งกันใหม่ ด้วยสมอง ด้วยสองมือ และกำลังใจ จากพวกเราทั้งห้าคน